ม หมูสามชั้นดิฉัน อืม นี่ ใส่ลงไปลูกโดด สวัสดีจ้าพี่น้องนู๋เอ๋ Channel พามากิน หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเลยจ้ะพี่น้องจ้า มากินกับข้าวเหนียวคือเก่าละพี่น้อง โอ้ยหรือว่าดากมันเนาะ <laughs> ดากเหนียวเหนียว ของข้าวเหนียวเหรอ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเหมือนเดิม อืมเสียดายดากดากแบบเหนียวเหนียวแล้วเขาหนึ่งเขาพี่น้อง ไม่ได้เอาอ่ะ หน่อไม้คุณหญิงแม่ค่ะเอามาให้ตอนกลับบ้านนะคะใส่ลูกโดดหลายๆ อืม อืม ลูกโดดดิฉันพี่น้อง อืม กินแล้วมันจะโดดดึงๆเลยได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย อืม สะออนลูกโดดบ่พี่น้องกินให้เบิด อืม แล้วก็มีพริก พริกน้อยอีก อืม หมูสามชั้นดิฉัน อืม นี่ใส่ลงไปลูกโดด อืม อืม อร่อย บกพริก อืมลูกโดด กินเราโดดเลยอ่ะ คือที่โดดก็คือเผ็ดนะคะ ผักอีตู้หอมๆเนาะ อืม อยากกินขนมเส้นเนี่ย อืม หน่อย ช่วงฝนเดือดตกลงพี่หน่อยกันว่าขึ้นมากเลยเลย ดากนั่นนะ ความเหนียว ความเหนียวหนึบจ้ะ อืมอร่อยอ่ะ ลูกโดดเรา ปลาหมูสามชั้นไหม ปลาตอนไงแท้ลูกโดดน้ำ อืม เลิศ อร่อยนะ บ่มีใบตองเลยต้องหมกจั่งซี้ไปเนาะพี่น้อง อืม แซ่บ อร่อย อืม เหนียวด้วยมั้ง หืม ขอปิดก่อน อืม เผ็ดอ่ะ สัตว์ลงหลายโหลดลูกโดดถึงลูกโดดถึงพริกหน่อย เดี๋ยวกูจะเสียบท้อง <laughs> ทำเองแซ่บเองจ้ะ เผ็ด เผ็ดมาก เผ็ดแต่สู้ <laughs> อืม พริกหน่อย อืมลูกโดดของดิฉันเพีย พี่น้องใส่คักใส่แน่เนาะ อืม ย่านบ่เผ็ด กินเผ็ดหลาย อืม ไก่มันไปหลายๆอืมแซ่บ แซ่บ ท้องคือแน่น แต่ว่าปากก็อยากไปต่อเด้ไปต่อบ่ไหวละ <laughs> อิ่ม อ่า เผ็ด อิ่มแล้วจ้าพี่น้องเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูเอ๋นะเด้อจ้า พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า